สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 265 กันแล้วนะคะ คุณลูกค้าเก่า คุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 092-904-5735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 092-904-5735 นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆนะคะผ้าบ้านๆนะ ท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ เป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะเหรียญสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะเหรียญสวยมากๆเลยนะคะสวยจริงๆนะคะคุณลูกค้า300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ นี่นะเหรียญหลวงพ่อทวดนี้ ด้านหลังเป็นอาจารย์ชิมนะคะพระครูวิสัยเนอะโสภณนะคะ300 บาทนะคะ300 บาทนะหนูเอา300 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่3นะ รายการที่3นี้เหรียญไม่รู้หลวงพ่อนะคะ อันนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทสนใจโทรมาปิดได้นะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่ 4นี้เป็นเหรียญพระอุปชานะคะ วัดบ้านทวนนะเหรียญพระอุปชาวัดบ้านทวนนี่นะคะ โอ้นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ คุณลูกค้าเห็นกันชัดไหม นี่นะคะ300 บาทนี่ สวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5นี้เป็นเหรียญเกจินะคะห่วงเชื่อมนะ นี่นะคะมันเป็นอย่างนี้นะคะ เหรียญนี้เอา300 บาทนะคะ300 บาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้ามันเป็นเหรียญเดียวนะ มันเป็นอันเดียวนะคะคุณลูกค้า อันนี้มันยังไงก็ไม่รู้เนี่ย มันเป็นอย่างนี้นะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่6นะ รายการที่6นี้เป็นหลวงพ่ออ้วนนะคะ หลวงพ่ออ้วนนะวัดดงขุยนะคะ นี่นะคะอันนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาทสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบนะคะหลวงพ่ออ้วนวัดดงขุยนะคะโทรมาปิดกับหนูได้นะสวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7แสงไฟมันสะท้อนเนาะ คุณลูกค้าเห็นกันชัดไหมคะ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัด วังจิกนะคะ อันนี้หนูเอา300 บาท50 บาทนะคะ350 บาท นี่นะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะสวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าต่อไปนะคะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี่เป็น หลวงพ่อพรหมไม่ใช่เหรียญนะคะเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ นี่นะ พร้อมเรียบนะคะหนูเอา350 บาทนะคะ350 บาทสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ นี่นะคะ350 บาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะสนใจโทรมาปิดนะคะได้นะคะพร้อมเรียมนะคะ450 บาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็น หลวงพ่อทวดนะคะนี่นะคะคุณลูกค้าสวยๆเลยนะคะว่าช้างให้นะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะสวยมากๆเลยนะคะสวยจริงๆนะคะ400 บาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11นี่เป็นพระสมเด็จนะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะ พระสมเด็จนี่หนูเอา400 บาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ400 บาทนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่12นะคะ รายการที่12นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่นะ สนใจองค์ไหนโทร ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ นี่นะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะ400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่นะสวยๆเลยนะ องค์นี้นะคะหนูเอา400 บาทนะคะคุณลูกค้า400 บาทนะ นี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่14นะคะ รายการที่14นี้เป็นพระสมเด็จนะคะนี่นะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทหนูได้มาแบบนี้นะคะคุณลูกค้า มันเป็นอย่างนี้นะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ400 บาทนะคะ400 บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะคะ <laughs> ซุ้มเยอะไปหน่อยรายการที่15นี้เป็นผ้าซุ้มกอนะคะคุณลูกค้าผ้าซุ้มกอได้สวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทผ้าซุ้มกอนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ400 บาทนะคะ สวยจริงๆเลยนะ400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่16นะคะ ถ้ามันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหนูก็ขออภัยด้วยนะบางครั้งมัน อันนี้มันไม่รู้นะคะ <laughs> เวลาทำคลิปเนาะ ต่อไปเป็นรายการที่16นะคะ รายการที่16นี้เป็นพระสมเด็จผงยาจินดามณีนะคะ พระสมเด็จผง ยาจินดามณีนี่ หลวงพ่อทองอยู่นะคะองค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทนะ พระสมเด็จหลวงพ่อทองอยู่ ผงยาจินดามณี300 บาทนี้นะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18นี้ เอ้ยไม่ใช่รายการที่ขออภัยนะคะรายการที่17นะคะ17เด้อคุณลูกค้า17นะ17นี่เป็นลูกอมนะคะลูกอมหลวงปู่ ลูกอมหลวงปู่ยิ้มถักเชือกลงรักปิดทองนะคะคุณลูกค้านี่นะ สวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะลูกอมหลวงปู่ยิ้ม ถักเชือกลงรักปิดทองนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาทนี่นะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ350 บาทนะคะรายการที่17นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ แม่ค้านี่ข้ามจงข้ามจัง รายการที่18นี้เป็นเขี้ยวแกะนะคะของแมงตัวอันนั้นนะคะตัวสีเหลืองๆอ่ะ หนูพูดออกตรงนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวช่องหนูปลิวเนาะ อันนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะคะพร้อมเลี่ยมนะคะ หนูเอา400 บาทนะคะนี่นะ สวยจริงๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่19นะคะ รายการที่19นะคะเป็นเขี้ยวแกะแมงตัวสีเหลืองนะคะ หนูพูดได้แค่นี้นะ อันนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคะพร้อมเรียมนะคะคุณลูกค้า สวยๆเลยนะสวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า400 บาทนะคะโทรมาปิดได้นะ ดูกันชัดเนาะ ต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะรายการที่20นะ รายการที่20นี้เป็นรูปถ่ายอาจารย์เชียงนะคะ นัวมานานะนี่นะคะ ด้านหลังจะมีตะกรุดอันหนึ่งนะคะคุณลูกค้าพร้อมเรียมนี่นะคะ มาเรียมนี้นะมีด้านหลังมีตะกรุดนะคะอันนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท รูปถ่ายอาจารย์เที่ยงนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะ สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่265 นี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 092-904-5735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 092-904-5735 นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะคะผ้าบ้านๆนะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ